เบคอนผัดแห้ง
โอ้โห ใครแนะนำร้านนี้มานะแต่ภูมิใช่ไหม อร่อยจัด
รสชาติเนี่ยคือสไตล์เม็กซิกันกินก็เลยหมวกบานๆเลย
คือผมบอกก่อนครับซุปเห็ดทรัฟเฟิลที่ดีเนี่ยมันต้องนวลเป็นเนื้อเดียวกันเว้ย พิธีกรกูเป็นบ้าแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ต้องบอกว่าแอบไกลตัวเราเหมือนกันเพราะเป็นร้านที่เป็นผู้ดีผู้ดีฮะ
ก็ ถือว่าเขา set up ภาพลักษณ์ดีนะ
EP ที่แล้วเนี่ยเราไปแบบแนวอีสาน
อีสานเลย
แนวนี้เรามาแถวออกมาแนวหอเอ็นเมืองปีซ่าบ้าง
ก็คืออิตาเลียนนะครับผม
ออกมาแนวอาหารอิตาเลียนนะครับเราอยู่กับร้านที่มีชื่อว่า กลมกริกไม่ใช่กลมกล่อม
ไม่ฮะกลมกล่อม by เชฟเอกบางใหญ่ฮะ
แล้วก็ต้องบอกว่าร้านเนี่ยนะครับถ้าเกิดจะมาทานวันหยุดต้องจองล่วงหน้าเนี่ยถึง1อาทิตย์
จองเป็นอาทิตย์ฮะ แล้วก็คือวันธรรมดาเนี่ย walk in บางทีก็เต็มด้วย
แอปพลิเคชันเนี่ยสามารถสั่งได้นะครับแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าร้านเขาคนเยอะมากเขาจะปิดเลย
ครับ
นะครับเพื่อที่จะดูแลบริการสำหรับลูกค้าหน้าร้านเท่านั้น
ใช่นะครับ
ผมบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยมีโต๊ะอยู่ประมาณ
สัก 6-7
ไม่ 6-7 โต๊ะเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะทานใครอยากจะลองต้องจองล่วงหน้า
6-7โต๊ะ ใช่ครับ
นี่คือประวัติคร่าวๆ
เมนูแรกที่เสิร์ฟเข้ามานี่เป็นในส่วนของอะไรนะฮะซี่โครงหมู บาร์บีคิวนะครับก็ต้องบอกว่าเป็น รสชาติเนี่ยคือสไตล์เม็กซิกันกินก็เลยหมวกบานๆเลย เออเท็กซัส
อันนี้จะเป็นเรื่องของสปาเกตตี้
สปาเกตตี้แล้ว
คาโบนาร่า
เฟตตูชินี่
ผมมองไกลๆนึกว่าสปาเกตตี้โอเคเป็น
เฟตตูชินี่
ครับผม
อันนี้เป็นในส่วนของสลัด
ซีซ่าสลัด
ซีซ่าสลัด
อิตาเลียนรู้จักกันอย่างดีจริงๆเรามาประมาณกี่เมนูฮะประมาณ6เมนูได้นี่อันนี้ทีเด็ดเหมือน้กัน
ครับ โอ ยอันนี้เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะครับ
ซุปเห็ดทรัฟเฟิล
จริงๆตัวเมนูเขาเนี่ยจะมีทรัฟเฟิล2ตัวครับพี่อูครับ
ครับ
อันนี้คือเป็นตัวซุปเห็ดทรัฟเฟิลที่เป็น Fresh Black Truffle Cream Soup
เอาง่ายๆเป็นเห็ด
ราคาใน359 บาท
เป็นผมจะเริ่มจากออเดิร์ฟก่อนนั่นคือซุปเห็ด นะครับซึ่ง ตัวเห็ดทรัฟเฟิลเนี่ยมันจะมีกลิ่นเฉพาะของเขานะคนบางคนก็ไม่ชอบนะเว้ยพี่อาร์ตคนบางคนก็จะบอกว่าหอมกลมกล่อม
คือเฉพาะตัวซุปเนี่ย
ผมกินมาหลายที่เหมือนกัน
เฉพาะตัวซุปมันจะเป็นทรัฟเฟิลครับแต่ว่ามันจะมีตัวเห็ด
ร้อนชิบหาย
เฮ้ยเป่าก่อนดีครับ
เชี่ยอร่อยชิบหาย
โอ้โห อร่อยมากคือมัน
อร่อยมากครับนวล นวลเป็นเหมือนแบบเนื้อเดียวกัน
ใช่ใช่โอ้โหนี่ผมเพิ่งเคยรับประทานแบบเป็นตัวเห็ดแบบนี้เลยนะ
คือผมบอกก่อนครับซุปเห็ดทรัฟเฟิลที่ดีเนี่ยมันต้องนวลเป็นเนื้อเดียวกันเว้ย พิธีกรกูเป็นบ้าแล้ว มันต้องเป็นนวลเป็นเนื้อเดียวกันซึ่งอันนี้ผมว่ามันนวลเป็นเนื้อเดียวกันเลย
ทัฟเฟิลคือ very good เลยครับ
ผมบอกงี้ก่อนนะมันสมควรแล้วที่
ใครชอบ
by เชฟเอกที่คนที่ปรุงอาหารเป็นเชฟจริงๆเพราะว่าการตกแต่งจานดูดีมากนะครับท่านผู้ชมดูดิการตกแต่งจานคือสัดส่วนเขาอย่างเงี้ย อ่ะดูดิ คือแต่งจานสวยมากนะผมบอกก่อน ไม่ได้มาเล่นๆนะฮะจองกันเป็นวีคนะซีซ่าสลัดนี่ก็เป็นหนึ่งเมนูที่ผมชอบ สมัยจีบภรรยาเนี่ยเมนูนี้คือทีเด็ดเลย
ต้องสั่ง
ต้องสั่งเพราะแฟนผมชอบกินมาก
ปัจจุบันนี้นะ
ไม่กินละครับผม เพราะไม่มีตังค์
คือความซีซ่าสลัดก็จะมีองค์ประกอบประมาณนี้ครับมีขนมปังกรอบ
เบคอน
มีเบคอน
ชีส
แล้วประเด็นก็จะมีปลาร้าด้วยนี่
อะไรนะฮะ
มันเป็นปลาร้าฝรั่งเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ มันมีชื่อกันอยู่ผมจำไม่ได้มันจะเป็นตอนๆเลยส่วนซีซ่าสลัดเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะว้าวไปกว่านี้แล้วล่ะผมว่า
แต่ผมว่า basic
แต่ผักสด กรอบเลยฮะผักหลายชิ้น
ดี อันนี้ผมบอกเลยนะผักสดชีสดี
คือชีสแบบกลิ่นดีมาก
เฉียบ
Angel Hair นะครับมันก็จะเป็นเส้นเล็กๆทีๆหน่อย ก็คือเป็นเส้นเหมือนเส้นผม
เหนื่อยเลย
ครับผมเส้นผมนางฟ้า
Angel Hair
เบคอนผัดพริกแห้ง
โอ้โห ใครแนะนำร้านนี้มานะแต่ภูมิใช่ไหม ปังจัด อันนี้คือ ไอ้เหี้ยอันนี้ดีมากนะผู้ชม ผมมากินอาหารอิตาเลียนมาเยอะเหมือนกันเพราะภรรยาผมเนี่ยชอบกินอาหารอิตาลี นะครับพวกสปาเกตตี้พวกนี้ก็จะพยายามสรรหาร้านที่มัน มีชื่อใช้คำนี้แล้วกัน แต่ว่าราคาเนี่ยมันก็จะแบบโดดไปนิดนึงนะครับ
คือเฉลี่ยเมนูสปาเกตตี้เนี่ย120 150
เอาดีๆ
ไม่ข้าม200ฮะ
มาถึงร้านนี้ใช่ไหม
ใช่ฮะใช่ฮะที่เนี่ย
ผมกินนะ28 32ตลอด
คืออย่างสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งนี่ให้ทายเท่าไหร่
180
119อ่ะ สปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเนี่ย119 บาท
อยู่ไงวะ
ประมาณนี้คือรสชาติของเขาเนี่ยคือจะมีความเผ็ดร้อนอยู่จุดตรงต้นคออ่ะเส้นก็คือไม่มีความเลี่ยนเลย
เส้นนี่คือ
แห้ง
เขาเรียกว่า al dente
อาดันเต้เป็นไงฮะ
คือกรึบกรึบ
พอดีพอดี
ใช่
นะครับคือไม่ได้นิ่มไปไม่ได้แข็งเกินไป
เนี่ยเคยดูมาสเตอร์เชฟแล้วเขาพูดกันเนี่ยกูเพิ่งเคยเห็นวันนี้แหละ
อาดันเต้นะ
ครับผม
ครับผม
อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นเมนูที่สาวๆหรือหนุ่มๆที่ชอบกินอาหารอิตาเลียนฮอตฮอตเลย
เป็นครีมทัฟเฟิลหรือไม่เฟตตูชินี่ครีมทัฟเฟิลนะครับ
ผมบอกเลยนะเนี่ยพี่ไอ้ เหมือนกันเลย
ใช่ใช่
เนียนเป็นเนื้อเดียวกันอร่อยหอมแต่อันนี้ซุปเราที่เรากินตอนต้นเนี่ย มันจะเฉพาะทางกว่าคือมันมีความหอมของทรัฟเฟิล
มันชัดกว่า
แต่อันเนี้ยเป็นเห็ด
มันจะชัดกว่าคืออันนี้มันเป็นทรัฟเฟิลแบบว่าจะเจือจางลงมาหน่อย
เฮ้ย จองเถอะ จองเถอะอันนี้ผมพูดจริงนะใครที่ชอบอาหารอิตาลีนะร้านนี้คุณต้องกินผมใช้คำนี้
ต้องโดนต้องโดน
ต้องโดนครับอร่อยชิบหาย
อร่อยอร่อย ปกติอันนี้สารภาพเลยผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบอาหารอิตาลีมากเท่าไหร่
อืม
แต่มันจะมีช่วงหนึ่งที่ไก่เขามาหาให้ผม
อืม
ว่าเขาเจอร้านสปาเกตตี้
ไก่คือเมียน้อยคุณใช่ไหม
ไก่คือแฟนปัจจุบัน เขาไปเจอร้านสปาเกตตี้ร้านหนึ่งที่อุดร
อ
อร่อยืมากเขาสั่งมา3-4จานก็ทานกันแบบเสด็จสะเดาเลย
ม เออ
เขาเดี๋ยวไปเจอร้านนี้ซะหน่อยว่าเขาจะรู้สึกยังไง
ดีครับอ๋ออันนี้ผมสั่งมาเอง
อ๋อ
นอกเหนือจากที่ทีมงานจัดให้อันนี้คือสปาเกตตี้โบโลเนสหรือคือซอสเนื้อนั่นแหละผมเป็นคนชอบกินสปาเกตตี้ซอสเนื้อมากถ้าพี่อาร์ตเนี่ยจะดูนะถ้าเป็นสปาเกตตี้ผัดพริกแห้งเบคอนกระเทียมเนี่ยมันจะเป็นแบบเส้นที่เล็กกว่า
ครับ
แต่เนี่ยจะเป็นเส้นที่ดูใหญ่ขึ้น
อันนี้คือเส้นสปาเกตตี้ original เลยอันนี้มันเป็น angel hair ไง
ไป ผมเป็นคนชอบเมนูนี้มากอันนี้สั่งเอง request เองฮะเนี่ยผมเป็นคนชอบกินซอสเนื้อ อร่อย หอมผมกินมาทั่วอาณาจักรละ
ผมเจอซอสเนื้อที่มันแบบ เด็ดสลัดตีมาอยู่เหมือนกัน
ซอสเนื้อนี่ผมเคยกินนะ บางร้านเปรี้ยวไปเลย บางร้านจืดไปเลย
อืม อืม
อันเนี้ยผมว่ามันมีความเปรี้ยวที่ลงตัวไป
พอดี
แม่งไม่เปรี้ยวมาก หอมอร่อยเลย มะเขือเทศหอมแล้วก็ไม่เปรี้ยว
ผมว่าเขามีพริกเผามาตัดด้วยไหมเขาเอามาตัดในเรื่องของความแบบโดดของรสชาติหรือเปล่า
พริกแห้งเหรอ
เอาพริกแห้ง ถ้ามัน ไม่เหมือนกันหรอ
ผมชอบนะจานนี้
มันกินได้เรื่อยๆอ่ะอันนี้คือส่วนของแมลงภู่
ผมชอบจานนี้ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
นำเข้ามาเลยใช่
อบชีส
เขาบอกว่านำเข้ามาเลยนะ
ผมเนี่ยเป็นคนไม่กินหอยแมลงภู่นะ กินได้แต่ไม่ชอบ เชิญ ผมขอลองด้วย เฮ้ยมันมีเปลือก
อ้าว
เอาง่ายๆนะหอยตัวใหญ่สดแต่ที่เด่นอ่ะคือการอบผักขมเนี่ยกับชีส
อืม ใช่
ก็ยังคงโดดเด่นอยู่ในทุกจานนะผมรู้สึก
เมื่อกี้ผมกัดเข้าไปอ่ะผมแทบไม่รู้สึกถึงตัวหอยเลยนะจริงๆแบบ มันฟึบเข้าไปพร้อมกับผัก
ถ้ายังหอยตัวเล็กไงคุณจะไม่รู้สึกตัวใหญ่ตัวใหญ่
ใหญ่ฮะ ยังหาที่ติไม่ได้ฮะตอนนี้ผมบอกเลยมัน ไม่ต้องออกแรงเลยฮะ
เอาเลยเหรอ
จริงจัง นี่ คือแค่เอามีดทิ่มลงไปเนี่ยก็กรึบเลย
ของผมได้ไหมเนี่ย
ใช่ใช่อันนี้คือที่มาหลังสุด ก็คือเรื่องของพิซซ่านะครับ
ผมมาพูดตรงนี้ก่อนไปโดนชิ้นส่วนของเหมือนกระดูกอ่อนนะครับ
นั่นแหละฮะที่เบือเบสฮะกระดูกอ่อนผมนึกคำนี้ตั้งนานฮะกระดูกอ่อน ผมชอบมากเวลากินแบบพวกต้มแซ่บซี่โครงหมูอ่อนอะไรเงี้ยกระดูกอ่อนอะไรเงี้ย
อันนี้ผมโดนชิ้นเนื้อเต็มๆละบอกเขาเลยว่าจานเนี้ยหอมเครื่องเทศและสุดท้ายนะยังคงต้องพูดอยู่นะรสชาติดีผมว่าเชฟแม่งเป็นคนมือทอง
นั่นคือสิ่งแรกที่สัมผัสนะซี่โครงหมูเนี่ยคือมันนุ่ม เอาลิ้นเอาลิ้นดันก็แตกออกจากกันแล้วอะ
หอมรสชาติดีโดนกระดูกอ่อนที่ละลายไปในปาก
อืม โอ้โหคือแบบ
โดนในส่วนเนื้อเนี่ยคือนุ่มได้เคี้ยวนุ่มนะผมใช้คำว่านุ่มเลย
อืม
ไม่มีคำว่าเหนียวไม่มีคำว่าแข็งเลยครับอร่อยครับ ยังคงรสชาติดี มันจะเค็มมันก็ไม่เค็มเว้ยท่านผู้ชม
อืม
มันจะจืดมันก็ไม่จืดมันอยู่ความกลมกล่อมพอดีเลยผมเข้าใจแล้วว่าร้านเขามาจากอะไรมาที่สุดท้ายกันดีกว่า
Signature เลยของร้าน
หรอคือพิซซ่าเตาถ่าน
คือพิซซ่าเนี่ยก็จะเป็น signature ของร้านอาหารอิตาเลียนอยู่แล้วล่ะ
แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนะ
ไม่ได้ปลื้มมาก
ผมจะชอบสปาเกตตี้จะชอบแบบซุปอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืม ไก่ทอดนิวออร์ลีน
ไม่ค่อยชอบพิซซ่าเท่าไหร่แต่ว่าพิซซ่าส่วนมากที่เป็นร้านอิตาเลียนแท้หรือมาจากเชฟเนี่ยส่วนมากจะเป็นพิซซ่าเตาถ่านเลือกความหนานุ่มของแป้งไม่ได้นะ
อืม ต้องแบบมันจะบางกรอบ
มัน จะมีแบบนี้เลยเท่านั้น half มันเป็น
อืม
half หนึ่งเนี่ยคือทรัฟเฟิล อีก half หนึ่งโบโลเนสก็คือซอสเนื้อ
อืม
นะครับผมรออันนี้ก่อน
อยากจะคลั่ง
ทรัฟเฟิล
ชีสเขาดันทุกอย่างขึ้นมาได้อะ แล้วคือทรัฟเฟิลคือแบบก็ยังหอมแล้วก็รสชาติทรัฟเฟิลแบบสัมผัสได้
อันนี้ผมขออนุญาตแบบไม่ใส่เลยขอแบบ original เลย
อืม
มันมีความหอมชีสมันมีความเปรี้ยว มีความเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับมันก็จะคนละ feel กันสำหรับคนที่ชอบกินแบบเปรี้ยวๆหอมๆแต่ถ้าเป็นหน้าทรัฟเฟิลเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการหอมกลมกล่อม นะรสชาติแบบกลมกล่อม
มันจะ creamy อืมนี่มันจะแบบมันตัดกัน
แต่มันตัดกันนะ
ที่ อืมตัดกันรสชาติตัดกัน
ดีดีดี ไอ้เหี้ย
ขอบคุณน้องภูมิที่หาร้านดีๆมาให้ได้ทานกัน แล้วก็ได้รู้จักร้านนี้ก็จะเป็นร้านไม่ลับอีกต่อไป
จริงๆมันเป็นร้านลับนะ เพราะร้านเขาเนี่ย ถ้าไม่สังเกตหาไม่เจอ
ขับเลยอ่ะ
เลยใช่จริงแต่ถ้าคุณ
ครับผม
search ใน Google Map คุณยังไงก็เจอ
ใช่
กลมกล่อม by เชฟเอก
ใช่ครับ
มันพามาตรงหมุดเลยนะครับเพียงแต่ว่า
อืมอยู่แถวๆบางใหญ่
มันสมควรเป็นชื่อคอนเซ็ปต์ร้านเราจริงๆเพราะเป็นร้านที่เล็กๆครับน่ารักน่ารักเหมือน home cook อะนะครับแต่ทำโดยเชฟที่ต้องบอกว่า5
เออ
ดาวอะ
เชฟห้าดาว
อร่อย
จากโรงแรมดัง
ดีใครที่ชอบอิตาเลียนนะผมแนะนำอยากให้เก็บร้านนี้ไว้ในดวงใจเลยเก็บไว้สักหนึ่งร้านแล้วลองมาชิมดูก่อนผมเป็นคนที่พาภรรยาไปกินร้านอาหารอิตาลีทั่วเลย
อืม ครับ
ร้านนี้ต้องมาเอาโอเคยังไงฝากไว้ด้วยสำหรับร้านนี้นะครับเราคงรีวิวสั้นๆเพราะว่าตอนนี้โอ้โหลูกค้าเยอะมากแล้วก็ผมบอกเลยครับร้านผู้ดีผู้ดีฮะ
ใช่ใช่ คือหมายถึงแขกที่มานะแขกที่มาทานเนี่ย
เราก็เกรงใจ ใช่แล้วก็ต้องบอกว่าร้านมีประมาณ 6-7 โต๊ะเท่านั้นนะครับใครที่จะเข้ามาทานนะครับก็จองกันไว้ก่อนละกันเดี๋ยวเราขึ้น
อืม
contact ไว้ให้แล้วกัน
ครับ
นะครับสำหรับร้านนี้นะครับกลมกล่อม by เชฟเอกอร่อยทุกอย่าง ใครที่อยากกินอาหารฝีมือเชฟรสชาติเชฟในราคาย่อมเยาและไปอิตาลีร้านนี้เลย
ถูกต้อง
ฝากกดติดตามทุกช่องของ MiTH ด้วยนะครับ YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok ฝากกดติดตามด้วย
ใช่ครับ
ส่วนร้านไม่ลับ EP หน้าจะไปร้านไหนใครอยากให้เราไปที่ไหนแนะนำให้ได้
เข้าไปไม่ได้
นะครับขออย่างเดียวไม่ใช่จระเข้ฟาดหางไปครับสวัสดีครับ
ครับ